มันกิน มันกินอิ่มมากวันนี้ เจอขนุนไปอีกโลสองโล อิ่มปี
ดูพุงจะแตกแล้วนะ เธอจะพุงแตกแล้วนะ ดูไอ้เงาะดิ สาวผมแกะสาวผมโอ้อหนุ่มผมแกะ หนุ่มผมแกะ
หนุ่มหล่อ ของคอก เพราะว่ามีตัวเดียว ก็เลยเป็นหนุ่มหล่อ
ไอตีน้อยของแม่
ลูกชายมาคอนนี่
ไอตีน้อย เธอคือตีน้อย มันจุก
กินขนุน ตัวละสองโลเลยมั้งวันนี้
ลูกใหญ่มากอะ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่กับคนอีกเนาะ
เป็นสิบโลบ้างลูกนั้นอะ
ลูกใหญ่ สมบูรณ์จัด หางตรงเปี้ยเลย
พุงเธอจะแตกแล้วโย เธอจะนอนได้ไหมเนี่ย เธออ้วนมาก โอ้เธอท้องใหญ่มากเลยนะโอ้ไม่บอกแล้วอ่ะ
เอา เกาให้มันเลย
ดูสิ
อย่าไปกดนะ เกาเฉยๆ
โอ้โหดูเต็มปีแล้ว โอ้
นั่นนั่นลูกลูกมันดิ้นเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นบ่อยเนี่ย
ลูกมันดิ้นทึบๆทึบๆเลย
ตอนกลางวันมาไม่ได้เอาน้ำใส่ ไอ้นี้ให้เด็กเลย
ใส่
ใส่อะไรทำไมไม่มีเลยอะ
ใส่อยู่ ก็มันมากินเมื่อกี้ไง ปล่อยไปกินหญ้าแล้วมัน กลับมากินเมื่อกี้ไง
พรุ่งนี้
กินสองตัวไงมันก็เลยลดไปเยอะ
พรุ่งนี้เพลงมันอยู่ร้านได้ มาทำไร
แม่ ตัวนี้เป็น ลูกของนอบาท ยาวเหยียด ยาวปานรถไฟ
โอ้พุงเธอใหญ่มากแล้วนะ พุงเธอแตกแล้ว
ถ้าช่าง ที่ว่าไม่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 น่าต่ำกว่าหกร้อยว่ะ หกร้อยกว่านั่นแหละ ใหญ่ หนาตับไป แต่น้ำตามันชอบไหลเนาะ แมงวันมันเยอะ
โอ้ฟ้าร้อง
หมดแล้ว
อืม
<laughs> พอแล้ว พอแล้ว ตัวจะแตกแล้ว
ลูกเธอจะไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้วมั้งโย่มันเยอะจัด กินเยอะเกินเลยวันนี้ นึกว่าวันนี้ไม่ได้ปล่อย ได้ไม่ได้ผ่าลูกใหญ่ให้
เฮ้ย หญ้าเยอะก็เลยปล่อยดีกว่า
หันหัดมันต้องฟาดปับเลยอะ หวีผมหน่อย
นิ่งเลยทีเนี้ยเอียงคอให้เกาด้วย น่ะ เห็นป่ะ
อร่อยไหม เลียปากบางที่น่ะ
นิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าได้เกาให้แล้วอยู่อย่างนั้นแหละ
เธอเลียปากเธอบ้างเนี่ยเยิ้มเนี่ย เออ <laughs> เธอเลียปากเธอเด้ แมงวันมันตอมนะเห็นไหม พอ แมงวันเยอะเนี่ย ไปเอาไอ้นั่นมาตอม